เลื่อนใหม่ฮัลโหลสวัสดีครับผม เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนี่เราเข้าสู่ Attempt Z นะครับผมกับผมก้องคนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA V นะครับผมนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่กับ mod ใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเป็น mod ซูเปอร์แมนนะครับผมซึ่งคนทำ mod นี่คือเขาได้ทำไว้นานแล้วล่ะเขาปรับปรุงโคตรบ่อย <laughs> แล้วผมในที่สุดเขาก็ปล่อยมาให้ลงแล้วนะครับผมปล่อยมาให้เราได้เล่นนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า mod ตัวนี้ มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเท่าที่ลองนะครับเท่าที่รู้ๆนี่คือมันบินได้นะตอนนี้แล้วก็เวลาถ้าเรา บินเร็วๆบินเร็วบินเร็วบินไงวะ บินไงวะ มันบินไม่เร็วไงเมื่อกี้บิน <laughs> ลองบินแล้วทำไมมันบินเร็วเนี่ยลงไงอ่ะลงไม่ได้ลงไม่ <laughs> ว่าจะลงแบบนิ่มๆเอาสลางรถไฟพังเลยใช่ไหม บินก่อนครับบินก่อน โอ้นี่ไงครับบินไม่อ๋อ คือถ้าเรากด spacebar แล้วไปด้านหน้าครับมันจะพุ่งไปอย่างด้วยความเร็วสูงครับ ไป นี่ห่อเหมือนอุลตร้าแมนเลย โอ้โหดูท่าห่อ สว ว้าวตรัมตรัมตรัม ครับดูมันเร็วแค่ไหนครับดูเครื่องบิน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 เป้าหมายอยู่ไอ้พุ่งชนเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินบึ้มเอาเดี๋ยวต่อยเครื่องบินไม่ได้เหรอเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วเครื่องบินไปไหนแล้ว เครื่องบิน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  ต่อยเครื่องบินได้ไหม บนฟ้านี่ทำอะไรได้บ้างบน นี่โอ้โหนี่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 โอ้โหดูครับ <laughs> ยิงเลเซอร์ได้ด้วยโอ้โหนี่มันสุดยอดอาวุธทำลายล้างจักรวาลเลยเนี่ยลองลงไปข้างล่างดีกว่า ทำไมไม่บินน่ะบินสิลูก บินเร็วบินแบบเมื่อกี้เนี่ยบินแบบเมื่อกี้เนี่ย นี่ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ลงแบบนิ่มๆไม่เป็นเฮ้ย ใจเย็น โอ้ ไอ้นี่มันตกมาจากไหนเนี่ย ไอ้ชิบหายเฮ้ยตรงนี้มันคือที่ไหนเนี่ยไม่เคยมาครับ โอเค เบรก เบรกไม่อยู่ ชนไปมั่วเลยเนี่ยดูครับกินปาก นี่เพิ่งรู้สึกตัวใช่ไหมเนี่ย กินปาก ปู อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กินปาก มันเป็นน้ำแข็งเหรอ มันเป็นเป่าลมแล้วทำให้คนแข็งบู ดูครับ เฮ้ยแข็งเลยครับผมหายเลยอ่ะ แข็งจนหายไปเลยครับโอ้ ดูครับโอ้ กินปากอันเย็นเยือก <laughs> กินปากอันเย็นเยือกนี่ กินปากอันเย็นเยือกมีอะไรอีกอุ้ยมีเสียงน้ำแข็งแตกด้วยอ่ะ อ๋อนี่คือเลเซอร์ไอ้ทำไมมันไม่รุนแรงเหมือนกันเมื่อกี้ อ๋อมีสองอัน นี่ เดี๋ยวลองครับลองเวอร์ชันน้อยดูเฮ้ยมีจักรยานอ่ะ กูจะขึ้นจักรยานขึ้นได้ไหม มันต้องลงจอดก่อนโอเค ไป นี่ แฮดม แฮดมวันนี้บรรยากาศดีครับวันนี้บรรยากาศดี <laughs> วันนี้บรรยากาศดี <laughs> เหมาะสำหรับการเผาทุกสิ่งทุกอย่างเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเผาโอ้ เผาให้หมดเผาให้หมดอ๋อนี่เป็นระเบิดนะครับโอ้ระเบิดขั้นรุนแรงครับปาเลเซอร์เป็นระเบิดเนี่ย เจอเปล่าเจอเปล่าขับรถแบบไม่จับแฮนด์ <laughs> ดูครับดูครับขับรถแบบไม่จับแฮนด์ขับจักรยานแบบไม่จับแฮนด์เคยเจอไหม <laughs> ทำได้หรือเปล่าทำได้เปล่าเคยทำไหมเอ่ย <laughs> พอเดี๋ยวรถล้มครับอันตรายอันตราย โอเค เดี๋ยวขับรถแบบไม่จับแฮนด์อีกสรุปคือมันมีสองอย่างเนาะ ไฟระเบิดกับไฟเลเซอร์ครับเดี๋ยวลองไอ้ลมนี่มันก็มีสองอันเหมือนกันนี่ว่าโอเคเดี๋ยวลองอันนี้ อันนี้อันไหนอันเก่าหรืออันใหม่ฮัลโหลสวัสดีครับผม <laughs> ผมอยากเห็นคนไทยบินได้อย่าเพิ่งไปผมอยากเห็นคนไทยบินได้ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ โคตรหา กินปากไม่ใช่เรื่องตลกคนไทยบินได้ครับ นี่คือพี่ตูนมาเองเลยใช่ไหมเนี่ย ผมอยากเห็นคนไทยบินได้บู บู บู โคตรหาโคตรหา โอเคแล้วตำรวจไม่มาโอ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วลองเป่ารถสิเป่ารถสิบู รถก็ไม่เหลือครับ รถก็ไม่เหลือ รถก็ไม่เหลือผมอยากเห็นคนไทยบินได้คนไทยบินได้ มีฮอไหมมีฮอไหม มีฮอ เฮ้ยฮอมาฮอมา นี่เอานี่ไปฝากฮอหน่อย เอานี่ไปฝากฮอหน่อยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันระเบิดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีซาวมาด้วยว่ะมีซาวมาด้วยเว้ยมีซาวมา โอเคครับ เมื่อแต่ยังไม่เจอฮอเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆดีกว่า ตอนนี้มีฮอมาแล้วครับฮออยู่ไหนวะ เหมือนจะได้ยินเสียงฮอนะแต่ผมไม่เจอฮอเลยอะฮอ อุ้ย เฮ้ยใครยิงอะไรใส่อะ เฮ้ยผมหาสาเหตุไม่เจอนะแบบเนี้ย ทำไมผมไม่เจอฮอ มันไม่มีฮออ่ะ โอ้นั่นไงครับโอ้โหว่าแล้วหาไม่เจอ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหรือว่ามันอยู่สูง ผมขอบินสูงๆก่อนแล้วกัน บินสูงๆ แล้วเมื่อกี้เจออยู่ลำนึง เอาไป นี่ นี่ เป็นไงโอ้ยยังทรงตัวได้อยู่ใช่ไหม นี่จับฮอเลยจับฮอแม่งเลย <laughs> เฮ้ยหน่วยสวัสดิ์กูลงแล้ว <laughs> กูลง มาแบกกันขนาดนี้กูลงเลยหน่วยสวัสดิ์วะ <laughs> เฮ้ยมาใครยิงอะไรใส่วะเนี่ยนี่ลงไป เฮ้ยดีเฮ้ยยังบินโอ้โหยังบินได้ยังบินได้อยู่เฉยเลยโอ้ยยังบินได้ โอเคเดี๋ยวผมไป ที่อื่นดีกว่าครับ ไปที่ที่มันสนุกกว่านี้ ไปวะเนี่ยแล้วที่นี่คือที่ไหนอ๋อที่นี่คือผับสวัสดีที่นี่คือผับ ที่นี่คือผับ ฮือ18บวกไม่กลับบ้านกลับช่องไม่กลับบ้านกลับช่องมาเที่ยวผับหรือมาเที่ยวผับกลับบ้านกลับช่องลูกเมียคอยอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูเป็นอะไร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  เฮ้ยมันจับคนได้ โอ้แล้วเมื่อกี้ทำไมมันจับไม่ได้ไปไปไปออกไปออกไปจะออกไปเนี่ยโอ้โห มันจะออกไปยังไง ออกไม่ได้โอ้โหการควบคุมมันควบคุมยากนะเฮ้ยกาดมากาดมา กาดมันต่อย กาดมันต่อยแล้วใครยิงวะเนี่ยเอ้ยกาดยิงกาดยิง กาดยิงตีมัน ยิงเหรอยิงเหรอยิงสิยิงยิงเดินแบบซูเปอร์แมนครับเดินแบบช้าๆเดินแบบช้าๆให้มันยิงมึงยิงขนาดนี้มึงไม่เอาปืนมาจ่อตากูเลยล่ะฮึฮึฮึ โอเคเดี๋ยวออกไปดีกว่านะครับ เฮ้ยมีคนอยู่ในนั้น มีคนอยู่ในนั้นโอเคไปดีกว่าออกไปออกไปเฮ้ยมันเดินยากมาก ต้องเลยลงพื้นลงพื้นนี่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 โอ้ตำรวจรอตำรวจรอตำรวจรอเยอะเลยโอเคครับผมมันจับคนได้ใช่ไหมพอดีผมอยากเห็นคนไทยบินได้อ่ะนี่ไปเดี๋ยวผมพาคนไทยบินได้ เฮ้ย <laughs> แล้วทำไมมันหลุดอ่ะ มันหลุดมันหลุดมันหลุดโอเคจับใหม่จับใหม่ จับใหม่ ไหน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 เบรกเบรกก่อนเบรกก่อนไม่มีคนแถวนี้เลยเว้ยเฮ้ย นี่ไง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 รถดับเพลิงรถดับเพลิงมันเกาะอยู่หลังรถด้วยสองคนเกาะอยู่หลังรถด้วยสองคน ไป ไปผมอยากเห็นคนไทยบินได้ <laughs> แล้วไอ้คนที่อยู่หลังรถมันไปไหนล่ะมันยังเกาะอยู่ ไอ้คนอยู่หลังรถมัน <laughs> ล่วงไปแล้วเหรอบ้าเอ้ย แล้วมีสองคนนั่งอยู่ในรถ <laughs> สองคนนั่งอยู่ในรถด้วยโคตรฮา ไปกูไป ไปกูไป เราจะไม่ปล่อยนายนะ เราจะไม่ปล่อยนายลงไปนะครับผม โอเค ไปปล่อยก็ปล่อย กูไม่ได้บอกให้ปล่อยแบบนี้ หมุนหมุนติ้วหมุนติ้ว มันมืดว่ะภาพมันมืดว่ะมันเห็นไม่ค่อยชัดว่ะ นี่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  โอ้เอาเครื่องบินมาฝาก อยากให้เธอได้กิน เครื่องบินมีวิตามิน <laughs> ไหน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 จับได้ไหมโอเคเมื่อกี้นี่วาร์ปมาเนี่ยแล้วเครื่องบินมันระเบิดเนี่ยผมโอเคมันจับไงอ่ะจับไม่จับไม่ดิจับไม่จับไม่จับไม่จับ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 ไม่จับให้ด้วย โอ้โอ้โอ้แทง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 ก็มาไว้แทงแทงเบรกเบรกก่อนเอาแทงนี่แหละ ไม่เอาแล้วเครื่องบินไป จับ ยกยก ยกไม่ขึ้น รถถังมันหนักเกินไป <laughs> แล้วมีทหารอยู่ในนี้ด้วยนะ เอาไป ไป นี่นี่แทงเหรอแทงเหรอแทงแทงเดี๋ยวพาแทงบินได้ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวพาแทงบินได้เวลาเราแบกนี้เราจะกด spacebar ไม่ได้นะ แทงแทงอยากเห็นแทงบินได้อยากเห็นแทงบินได้อยากเห็นแทงบินได้นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง <laughs> เปิดอภิมหามอด อภิมหามอดสงครามโลกครับผมอภิมหามอดสงครามโลกแล้วเปิดมาดูดิมันจะสู้กับซูเปอร์แมนได้ไหมมาดูครับพวกหอนี่ เกิดมาเยอะแยะมากมายนี่มีอัปเปเช่ด้วย มีอัปเปเช่ไหนอัปเช่อัปเปเช่นี่ นี่นี่นี่อัปเช่อัปเช่ใช่ไหมต้องเจอซุปเปอร์แมนต้องเจอซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนอันนี้คืออะไรเนี่ยพายุพายุ พายุเมฆฝนที่โหมกระหน่ำเอารถถังขึ้นไปก่อนรถถังรถถังรถถัง นี่ไหนอะ ไหนฮอใช่ไหมฮอใช่ไหมเล็งดีๆเล็งดีๆโอ้มีเครื่องบินยักษ์ด้วยครับผม ไป เล็งดีๆฮอยหน่อยเอ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินลำใหญ่ๆเมื่อกี้มันมาทิ้งระเบิดมาทิ้งระเบิดใช่ไหม เองมาทิ้งระเบิดใช่ไหมเองต้องไม่รอด บินสิลูก เออบินบิน บินบินบิน <laughs> บิน เออนั่นแหละจะไปเอาฮอตัวนี้มาทิ้งระเบิดเนี่ย ไม่ดีครับทิ้งระเบิดไม่ดีแล้วมันจะพังแล้วด้วยเนี่ย มันจะพังแล้วมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วอย่าเพิ่งพังมันบินเร็วจังเลยอ่ะ เบรกเบรกเบรกบิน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 โอ้โหมันบินเร็วอ่ะ บินช้าๆหน่อยกูตามไม่ทันที่ไหนโอ้ไปชนไปเฉียดกับฮออีกครับโอ้มันทิ้งระเบิดเว้ย อ้อย บินเร็วจังอ่ะ คือถ้าเราบินเร็วนี่เราจะไอ้นี่ไม่ได้เนี่ย เราจะไปจับมันไม่ได้มันต้องบินช้าๆนี่ไงเอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ <laughs> แล้วมันยิงเรามาจากไหนเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ย โอ้โห กลับมาที่เดิมครับรู้สึกว่ามันทิ้งระเบิดคาร์บอมนี่เยอะมากเลย มีฮอมา ข้างล่างพื้นที่เป็นไงบ้างข้างล่าง มันยิงกันขนาดนี้เองยังมีกันมันวิ่งเดินขบวนพาเหรดอีกเหรอ เดี๋ยวมีอารมณ์มัน เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เดินมาเองก็ตายแล้วเนี่ยนะ มีประโยชน์อะไรเนี่ย เหมือนมดดีๆนี่เองเนี่ย โอเค โอ้ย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 เบรกเบรกเบรกไม่อยู่ปัญหาของไอ้มอดนี่คือกูเบรกไม่อยู่ <laughs> มันวิ่งเร็วเกินไปครับ slow ได้ไหม slow ได้นะ slow ได้ slow ได้เนี่ย เดี๋ยวหามุมดีๆก่อนหามุมดีๆก่อนหามุมดีๆหามุมดีๆครับหามุมดีๆ ไป เป็นไงเป็นไง โอ้โหยังไม่จบอีกไม่จบอีกฮอลำนี้มัน เฮ้ยผมอยากได้เครื่องบินน่ะไม่ได้ครับเราต้องไปตามล่าหาเครื่องบินไปบินบิน บินบินเอา <laughs> กูจะไปเอาทำไมมึงตกเนี่ย <laughs> จะไปเอาทำไมมันตกเนี่ยทำไมฮอมันเยอะจังเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห มอดนี่มันมอดอะไรเนี่ยสังกะโลคาวินาศซุปเปอร์แมนกูนี่กากไปเลยใช่ไหมเนี่ยนี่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 พ่นลมไหมพ่นลมใส่ฮอ การบินผิดพลาดเอา <laughs> แล้วมึงจะบินชนกันมั่วขนาดนี้ <laughs> นี่เองไปเรียนการขับเครื่องบินมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเองไปเรียนการขับเครื่องบินมาจากไหนมั่วมากเลยครับตอนนี้ โอเค โอเคโอเคโอเคมันต้องเลเซอร์สิมันถึงจะมันเลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์ ทั้งเครื่องบิน ทั้งเครื่องบินทั้งรถครับตอนนี้ เราจะใช้อาวุธทุกอย่างที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุ แต่เราคือซุปเปอร์แมนไงประเด็น เดี๋ยว ทำไมภาพมันขาวดำนี่ตูจะตายใช่ไหมเนี่ย ตูจะตายใช่ไหมไม่ยอมตายหรอกเว้ยซุปเปอร์แมนไม่ตายครับถ้าไม่โดนคริสตัลไนท์ ตัวไหนไม่มีหรอกตัวไหนแถวนี้ตัวไหนต้องไปเอาอยู่ดาวนาเมกเว้ย <laughs> แล้วดูฮอมันบินตกลงมาครับโอ้โหโคตรมั่วโคตรมั่วแล้วทำไมภาพมันเป็นขาวดำวะเนี่ย ภาพทำไมมันเป็นขาวดำกูจะตายแล้วใช่ไหม ตายแล้วใช่ไหม ไอ้รถถัง ไอ้รถถัง ไอ้รถถังอะไรก็ไม่รู้แล้วตอน โดนทุกสิ่งทุกอย่างโดนทุกสิ่งทุกอย่างครับผมโอ้โอ้เลยครับโอ้เชส โดนทุกสิ่งทุกอย่างเหลือไหมเนี่ยเหลือไหมเนี่ย เหลือไหมนี่ จบชีวิตกับคลาร์เคน กับคลาร์กวันนี้เนี่ยผม <laughs> ซูเปอร์แมนก็ไม่เหลือถ้าเจอระเบิดเยอะๆแบบนี้แต่ในหนังนี่น่าจะรอด <laughs> ไม่น่าเลย นะโอเคครับผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ mod นี้นะเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะกลับมาเล่นอีกผมว่ามันมันมากเลยนะ mod นี้ <laughs> นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย